สวัสดีครับแฟนๆครับ ไหนๆก็มาชมลิเวอร์พูลนะครับแล้ววันนี้วันที่ 29 หลังจากที่ เชียร์แล้วพลาดแชมป์ไปเมื่อคืนวันนี้ผมตั้งใจว่าเผื่อจะมาดู French Open ที่โรลังการอสเนี่ยนะครับ พอมาถึงที่นี่ก็มันตั๋วมันหมดแล้วนะครับเผื่อว่าจะมีคนมาขายตั๋วอยู่ที่หน้าด้านทางเข้าแต่ก็ไม่มี ก็เลย เตะมาดูเกาะรั้วดูที่เขาซ้อมเมื่อสักครู่นี้โชคดีนะครับ เจอมือหนึ่งฝ่ายหญิงสเวเทคของโปแลนด์กำลังซ้อมอยู่พอดีก็เลยเกาะรั้วดูกับ ซึ่งก็มีคนมาเกาะรั้วดูกับผมหลายคน แล้วข้างๆโรลังการอสเนี่ยมันก็เป็นสนามของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงพอดีนะครับ ParcdesPrinces ผมก็เลยเดินมาก็เลยมาทัวร์สนามค่าทัวร์ก็24 ยูโรนะครับนี่แหละครับ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูสวยมากสนามพาร์คเดอ เอาละครับนี่ สนามของเอ็มบัปเป้ เนย์มาร์เมสซี่เล่นอยู่นี่ครับ เราอยากจะชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับ ปารีสสักปีนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับนี่ สวยมากครับ นะฮะ ก็ สวยงาม เป็นสนามยุคใหม่นะครับมันก็ เนี่ยก็มีหนุ่มน้อยพวกมาจากลิเวอร์พูล ด้วยกันก็วันนี้ก็มาทัวร์กันนะครับ เนี่ย สนามสวยจริงๆครับยอมรับ แล้วบรรยากาศเห็นไหมฮะมันจะต่างจากสนามสตาดเดอฟรองก์เมื่อคืนเพราะว่านี่เป็นสนามฟุตบอลแท้ๆเพราะฉะนั้น เรานั่งก็อยู่ใกล้กับนักเตะ นะครับมันใกล้กับนักเตะเนี่ยไม่มีลู่วิ่งมันก็เป็นแบบนี้ครับแล้วเวลาเชียร์เสียงมันก็กระหึ่มลงไปที่สนามนะครับ นี่ครับข้างล่างของ พาร์คเดอแปรงก็เป็นคล้ายๆกับที่เราไปทัวร์สนามสโมสรชั้นนำนะครับ นี่ เสื้อบรรดาเสื้อนักเตะ ทีมปัจจุบัน นะครับ ดักสเลอร์ คิมเบเป้มากินยอดเนย์มาร์เอ็มบัปเป้เมสซี่ครับ นะ เวรัตติ ดิมาเรีย นะ เราจากห้อง เมื่อสักครู่นี้เราจะไปที่พื้นสนามเลยนะครับด้านล่าง ผมกำลังพาท่านทัวร์สนามปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สีมันสวยจริงครับแดงขาวน้ำเงิน นี่ มาแล้ว จากอยู่ข้างบนเมื่อสักครู่นะครับนี่เราลงมาข้างล่าง ตรงที่ทางเดินก็จะเป็นหญ้าเทียม ก่อนที่ไปถึงหญ้าจริงที่เป็นพื้นสนามนะครับ ผมยังไม่เคยมาดู ที่ สนามพาร์คเดอแพรงเนี่ยนะครับหวังว่าถ้าลิเวอร์พูล เข้ารอบลึกๆมาเจอปารีสนะฮะก็อาจจะต้องหาโอกาสมาดูละ ที่นี่ สนามมันสุดยอดนี่ก็เป็นคนที่มาทัวร์สนาม ส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ แฟนมาดริดกับแฟนลิเวอร์พูลที่มาดูนัดชิงเมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาพักด้วย แล้วก็ดูสนาม สวยจริงครับ ผมเคยไป โอลด์ทราฟฟอร์ดแอนฟิลด์ ซานติอาโกเบอร์นาบิว แคมป์นูมาแล้ว ผมว่านี่สนามนี่ สุดยอดในเชิงของการตกแต่งสีสันนะครับ แต่สภาพสนามมันก็ระดับสนามระดับโลกมันก็ไม่ต่างกันมาก นี่ นะครับ โอ้โหอยากลงมาเตะสักทีนะครับสนามแบบนี้เนี่ยมันสุดๆจริง นะฮะ มาคนเดียวครับ มาโดยไม่ได้ตั้งใจวันนี้ แต่ว่าก็ถือว่า รักษาแผลใจ <laughs> ที่เชียร์ลิเวอร์พูลไม่ชนะเมื่อคืน มาดูทีมอื่นบ้าง เอาละครับนี่ ขอบคุณนะครับทั้งแฟนๆทั้งเพจ Hotnews แล้วก็เพจสามมิติด้วยนะครับ